ไงบ้างอะ
เขาจะไปวงการหมอดูหมอเดาอะไรอีกแล้วไม่ใช่เหรอคะเห็นอาจารย์ตินเขา
เออ เออเริ่มแล้วจะมีแก๊กก๊อกสอง
ออกมาอีกแล้วจะมีก๊อกสองแล้วเขาถามว่าอาจารย์ถามว่าพร้อมหรือยังอันนี้หนูอยากฝากไว้นะคะพระหลายๆรูปที่ไม่ว่าท่านจะมีชื่อเสียงหรือมีเริ่มมีโยมเข้ามาหาเยอะมีปัจจัยท่านระวังฆราวาสให้ดี
อ่า
เพราะคนที่จะเข้ามาหาท่านเนี่ยตอนที่ท่านมีชื่อเสียงหรือตอนที่ท่านมีปัจจัยเงินทองเยอะๆเขาอาจจะมาเป็นกาฝากก็ได้ คุยเลยเพราะว่าหลังจากที่หนูไปออกโหนกระแสปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่า พี่ปองก็พูดในรายการเหมือนอารมณ์แบบน้อยน้อยใจหนูก็เลยต้องรีบ
น้อยใจ
เคลียร์กันอะไรกันความเคารพนับถือมันเหมือนเดิมไม่ได้เป็นอะไรหนูยังเห็นเขาเป็นพี่ชายเหมือนเดิม
อ่ะกระแสร้อนแรงเลยค่ะวงการพระ
อ่ะ
ค่ะ
ไม่มีแผ่วเลยเป็นไงบ้างเราดูจุดนี้เรามุมมองเราเป็นไงบ้างอะ
เขาจะไปวงการหมอดูหมอเดาอะไรอีกแล้วไม่ใช่เหรอคะเห็นอาจารย์ตินเขา
เออ เออ เริ่มแล้วจะมีแก๊กก๊อกสอง
ออกมาอีกแล้วจะมีก๊อกสองแล้วเขาถามว่าอาจารย์ถามว่าพร้อมหรือยัง
เออ
วงการสงฆ์ก็น่าจะ ทุกอย่างก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วดำเนินการทางกฎหมายไปแล้วหนูว่าคงไม่ได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคงทำงานทำหน้าที่
อืม
นะคะ
ค่อนข้างจะฉาวมากวงการสงฆ์เราในฐานะ
เออใช่เราในฐานะเราเคยเป็นพระมาก่อนอะรู้สึกยังไง
คนบวชอะไรอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่ปอ
รู้สึกว่าสบายใจแล้วค่ะที่ออกมา <laughs> เพราะว่า รู้สึกว่า มันก็พูดตรงๆนะมันก็สิ้นหวังจริงๆในทางที่ชาวบ้านเขาจะมองว่า พระไม่ได้เป็นแบบอย่างในทางอุดมคติที่เขาอยากจะมองเห็นเนาะไม่ อ้างว่าเป็นผู้เสียสละสุดท้ายก็ไม่ได้เสียสละจริงๆอ้างว่าเป็นผู้ ให้ก็ไม่ได้เป็นผู้ให้จริงๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลกใจที่ชาวพุทธตอนนี้เขาจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเขาอกหักจากการรักพระ <laughs> เคยมีแต่อกหักจากการรัก อะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้มันมีปรากฏการณ์อกหักจากการรักพระกันเกิดขึ้นหนูว่าแต่ในแง่นึงอ่ะพระหลายๆรูปที่ท่านยังอยู่ท่านก็ต้องเร่งฟื้นฟูศรัทธาของผู้คนท่านก็ต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนหรือว่าทำยังไงก็ได้ที่จะคุณจะเรียกศรัทธาคืนมาเป็นแบบอย่างให้ ชาวบ้านเห็นว่าพระที่ปฏิบัติดีก็ยังมีอีกเยอะนะแล้วท่านเองเห็นเคสของ รุ่นพี่ท่านแล้วที่พอทำแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วพอท่านเข้าไปอยู่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองมากๆแล้วสุดท้ายแล้วมันทำให้ท่านเสียจากความเป็นพระ ท่านก็อย่าไปทำเลยมันไม่คุ้มหรอกนะคนเรามนุษย์ปุถุชนน่ะต่อให้มันมีศีลคุ้มครองมีจีวรคุ้มครองแต่มันเกือกกลัวอยู่กับกองกิเลสทุกวันทุกวันน่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดได้พลาดได้ฉะนั้นท่านรักษาตัวไว้ดีกว่าเห็นรุ่นพี่เป็นแบบอย่างแล้วท่านอย่าเอาตามเลย มุ่งในทางที่จะทำให้ท่านอยู่ในศาสนาได้นานๆดีกว่าอันนี้หนูพูดด้วยความห่วงใยเพราะหนูยังมีความเคารพความนับถือพระอยู่
อืมอย่างไร
อย่างตัวเราเกินคานความหมาย เกินความคาดหมายไหมเพราะว่า
<laughs> กับเคสนี้ใช่ไหมเกินมากๆเกินมากๆเพราะตัวหนูเองก็
ใช่
บวชมานะตั้งแต่เป็นเณรอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นมาตลอดว่าท่านก็คือพระในระดับพระผู้ใหญ่ด้วยแล้วเป็นพระที่สังคมให้การยกย่องมากๆหมายถึงว่าในฐานะการเป็นแบบอย่างไม่งั้นประวัติท่านก็คงไม่ไปอยู่ในหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหม
เออ
เด็กป.5 ก็เรียนกันฉ่ำเนี่ยแล้ว สุดท้ายก็มาเป็นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าเวลาสมัยก่อนในเวลาหนูสอนเรื่องการให้ทานเรื่องอะไรเนาะมันก็จะมีพระไม่กี่รูปที่เราจะยกตัวอย่างมีหลวงพ่อวัด สวนแก้วหลวงพ่อพยอมและรูปนึงตอนนี้ลุ้นหลวงพ่อพยอมแล้วนะคะแต่หนูมั่นใจด้วยความว่าอาจารย์พยอมนี่น่าจะรักษาตัวรอดได้เพราะว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีสำหรับหนูนะสำหรับหนูก็เนี่ยจะมีหลวงพ่อพยอมแล้วก็มีนี่แหละวัดพระบาทน้ำพุนี่แหละที่ตะลงกฎนี่แหละที่หนูจะยกตัวอย่างบ่อยๆให้เห็นพระท่านก็ทำงานเพื่อสังคมนะเสียสละแต่น่าเสียดายว่านั่นแหละเงินมันมากเกินไปมันมากเกินไปจริงๆจนแบบแล้วก็พระ อันหนึ่งที่พระเป็นกันเยอะคือหนึ่งพระไม่ใช่นักบริหาร พอไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองเยอะๆเนี่ยไม่รู้จักวิธีการจัดการแล้วพอพระดังอันนี้หนูอยากฝากไว้นะคะพระหลายๆรูปที่ไม่ว่าท่านจะมีชื่อเสียงหรือมีเริ่มมีโยมเข้ามาหาเยอะมีปัจจัยท่านระวังฆราวาสให้ดี
อ่า อ่า
เพราะคนที่จะเข้ามาหาท่านเนี่ยตอนที่ท่านมีชื่อเสียงหรือตอนที่ท่านมีปัจจัยเงินทองเยอะๆเขาอาจจะมาเป็นกาฝากก็ได้นี่หนูไม่ได้โทษฆราวาสนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเริ่มเป็นพระดังคนนี้ก็เริ่มเข้าหาเริ่มมาตีสนิทฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วสุดท้ายแล้วก็ชักจูงท่านไปทำอะไรในเรื่องที่ไม่ควรทำชวนท่านไปลงทุนบ้างอะไรบ้างซื้ออสังหาบ้างซื้อฮอบ้างอะไรบ้าง
เออ
ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าพระผู้ใหญ่มันจำเป็นต้องมีเงินเยอะมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ ที่จริงไม่ได้จำเป็นหรอกเพียงแต่ว่าด้วย ภาพความเป็นคนพุทธเราอ่ะเราจะมีความคิดอันนึงก็คือพระยิ่ง ยิ่งอยู่นานยิ่งพรรษาเยอะๆเวลาไปทำบุญด้วยเนี่ยเราก็จะยิ่งได้บุญเยอะ
อืม
ยิ่งแบบแล้วยิ่งถ้าเป็นพระทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากทำบุญเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยท่านเสียสละทำบุญแต่ถามว่าอย่างเคสวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยคนทำบุญ100 คนมีคนเคยไปวัดพระบาทน้ำพุสักกี่คน เคยไปเยี่ยมถึงที่สักกี่คนน้อยมาก
ยังตัวพี่แพรรี่คิดว่าคำสอนของที่เขาเคยสอนที่มันอยู่ในตำราเรียนมันควรเอาออกไหมหรือว่ายังอยู่ได้
หมายถึง
คำสอนของพระผู้ใหญ่ที่แบบว่า
ไม่ได้สิต้องเอาออกเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นแบบอย่างจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะทำให้เด็กแบบ
เออ
รุ่นหลังแบบเข้าใจผิด
เกิดความหนึ่งเกิดความอันนี้ด้วยเกิดความแบบ สับสนด้วยว่าเอาแล้วแบบนี้เป็นแบบอย่างได้ยังไงแล้วสุดท้ายแล้วท่านก็โดนจับไม่ใช่เหรออะไรเหรอ หลักอะไรนะแบบเรียนมันควรเป็นเรื่องของทฤษฎีดีกว่าอย่าไปถ้าไม่มั่นใจอย่าเอาตัวบุคคลเข้าไปใส่ในตำราเรื่องการเสียสละดีแต่เราควรสอนเด็กในภาพกว้างๆให้เด็กยึดหลัก ดีกว่าไปยึดที่ตัวคนสำคัญมากเพราะยึดตัวคนแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหาแบบนี้ทำไงแล้วเด็กที่เรียนไปแล้วเด็กเขาก็จำไปแล้วไงว่าอ๋อเนี่ยพระท่านนี้เป็นพระดีพระอะไรแบบนี้
ขอจะถามถึงพี่ชายพี่สมปองล่าสุดกับเคสแบบ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่ง
ได้สามเขาบ้างหรือยังคะ
<chuckles>
ได้สามอ๋อยังเลย
ยัง เขาเตะบอลอยู่
อ่ะ อย่างก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์แล้วเราเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาไปยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ได้ยังไงพี่แพรรี่
อ๋อโอเค ค่ะ ก็ ไม่หนูว่าต้องพูดเพราะว่าหนูไม่พูดก็ไม่ได้ใช่ไหมตอนที่มันมีข่าวอักษรย่อดันมีชื่อหนูด้วย
อ่า
อ่าฮะ
มีพอพานมีสอเสือแต่หนูว่ารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวหนูหรอกเพราะหนูไม่เคยยืมเงินพระลงกฎหนูไม่เคยหนูเจอเขาครั้งเดียวจำได้ว่าตอนเป็นพระคือตอนที่เขามารับบิณฑบาตที่วัดสร้อยทอง
อืม
อืม
ตอนเป็นพศจำได้หนึ่งครั้งแต่ว่าไม่เคยแบบคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวก็ไม่ใช่หนูอยู่แล้วแหละแต่พอมันเป็นเคสพี่ชายเราอะต่อให้หนูจะไม่พูดก็ไม่ได้แล้วเพราะคนจะแท็ก
อืม
พี่ชายมึงว่าไงทีเรื่องคนอื่นมึงอ่ะปะโหปากแจ๋วจังเลย
เออเออ
อ่าฮะ
ว่าเรื่องคนอื่นมึงพูดจะเลยเรื่องพี่ชายมึงเข้าข้างกันเหรอ
เออ
รู้กันได้ไหมส่วนแบ่งหรือเปล่าเขายืมมาแบ่งให้มึงด้วยไหม13
เออ
ล้านมึงเอาไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเราก็จำเป็นต้องออกมาพูดแล้วเราก็ไม่ได้ดีเฟนอะไรหรอกค่ะแต่เราพูดเพื่อความเป็นธรรมแบบเรารู้แค่ไหนเราพูดแค่นั้นอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะยืนยันว่าพี่เราเล่าให้เราฟังแค่ไหนเรื่องอะไรบ้างเราก็พูดให้ฟังหมดเลยเราก็พูดให้ฟังหมดเลยค่ะ
เรารู้รายละเอียดลึกๆไหมว่าเงินก้อนนั้นที่เอามาไปใช้ทำอะไรยังไง
จริงๆมัน เอาไปทำเออเอาไปทำอะไร
ลึกๆไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรเพราะว่า ต้องเพื่อความเป็นธรรมของหนูนะคะใช้คำแบบพี่หนุ่มบ้างแล้วหนูว่ามาสนิทกับพี่สมปองจริงๆช่วงที่เป็นพศ
อืมช่วงที่ไลฟ์
คือช่วงที่มาไลฟ์กันก่อนหน้านี้อยู่วัดเดียวกันก็จริงแต่โอกาสเจอกันน้อยมากเพราะก่อนโควิดพี่ปองเขาทำงานทุกวันจริงๆเขาเป็นพระแบบเช้าออกแล้ว6 โมงเขาพระรูปอื่นออกบิณฑบาตแต่พี่ปองต้องออกเทศเพราะเขามีงานเทศทุกวันจริงๆอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาจะมาสนิทกับเขาก็ช่วงเป็นพศเพราะว่ามีโควิดเขาไปไหนไม่ได้เขาถูกขังอยู่ในวัดเขาก็เลยมาไลฟ์สดกันอะไรกันจนเกิดตำนานพศ และเรื่องที่ไปยืมตังค์อ่ะเขายืมก่อนหน้านี้ไปแล้วยืมก่อนหน้าที่จะมารู้จักหนูอีกแล้วเขาก็อ้างว่าที่เขาอันนี้พี่ปองพูดนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาคือเขาอ้างว่าเขาต้องดูแลแม่
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นเขามีแม่ป่วยด้วยอะไรด้วยแล้วก็เหมือนว่าไปกู้หนี้นอกระบบตอนนั้นเขาทำที่เป็นข่าวทุกคนก็รู้เนาะที่เขามีเรื่องสวนยางสวนอะไรที่เขาทำแล้วสุดท้ายมันก็ทำไม่ไหวทำไม่ได้อะไรเงี้ยมัน
แสดงว่าเขาก็ยืมตอนที่เขาเป็นพระ
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องอันนี้เขาก็พูดเองถ้าไปตามข่าว
หลายหลายคนก็ หลายๆคนก็เกิดคำถามว่าพระเป็นหนี้อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้ด้วยเหรอ
มันเป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่า
เออมันให้แบบยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันได้ไหมพี่แพรรี่
จะทำให้พี่น้องทะเลาะกันเหรอ
ไม่ถามในมุมมองไง
อ๋อถามอ๋อถาม
เออสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปกติมันไม่ควร
อ่า
มันไม่ควรมันไม่ควรเพราะว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ได้มีเรื่องที่จะต้อง
อืม
หยิบยืมเงินกันขนาดนั้นเพียงแค่รู้สึกแบบนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยที่เรา
อืม
พระต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
จะต้องทำ ไม่จำเป็นค่ะ
อืม
เออ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอ่ะพูดแค่นี้ละกันว่าไม่จำเป็นค่ะ
เราก็เคยถูกเหมือนแบบ ยืมเงินด้วยพี่สมปอง
ไม่ได้ยืมค่ะมันเป็นการคุยกันกับระหว่างพี่น้องคือหนูว่าเป็นคนเอ่ยปากเองว่าถ้าเขามีหลานตอนหลังที่เขาสึกออกมาแล้วแล้วเขามีแฟนนะพี่ส้มหนูบอกว่าถ้ามีหลานเดี๋ยวหนูให้รับขวัญหลาน100,000
อ่า
อืม
แล้วเหมือนว่าน่าจะมีช่วงที่เขาอาจจะช็อตหรืออะไรเขาก็แกล้งบอกว่าขอก่อนได้ไหม100,000 อ่ะหนูก็บอกได้หนูก็ให้เลยเป็นการให้ค่ะไม่ต้องหยิบยืมกัน
อ่า อื
อ๋อก็เป็นการให้
ให้ไปเลย ให้ไปเลยไม่ต้องหยิบยืม
อีกหนึ่งที่คนสงสัยพี่แพรรี่แบบประมาณว่าตอนเป็นช่วงเป็นพระแล้วก็เอาเงินมาคืนเพราะมันจำนวนเงินที่คืนมาหลายบาทจริงๆพระมีเงินพอที่จะคืนเป็น
ค่ะ ถ้าเป็นรูปอื่นไม่น่าจะมีแต่ถ้าเป็นพี่ปองอ่ะเขาก็ยอมรับมาตลอดนะเขาบอกว่าเขาบรรยายเขาก็มีเหรียญบรรยาย
เดือนเออ อ่า
และเขาก็เสียภาษีฉะนั้นตอนที่ยังไม่มีโควิดตอนที่เขารับบรรยายอ่ะมันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมีเงินที่ไปคืน
อืม
ทีละแสนทีละอะไรนะที่หนูเห็นในนั้นอ่ะเป็นไปได้ค่ะเพราะเขารับงานบรรยายทุกวัน
อืม จากที่เกิดเรื่องเราได้มีการพูดคุยหรือให้กำลังใจพี่ชาย
คุยเลยเพราะว่าหลังจากที่หนูไปออกโหนกระแสปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่า พี่ปองก็พูดในรายการเหมือนอารมณ์แบบน้อยน้อยใจหนูก็เลยต้องรีบ
น้อยใจ
เคลียร์กันอะไรกันเขาก็ชวนหนูขึ้นไลฟ์นะพี่ปองคนชวนหนูก็
อืม
ไลฟ์แล้วก็คุยกันว่า เรื่องหลักการมันเป็นเรื่องหลักการเนาะหนูก็ต้องพูดอะไรที่มันเป็นกลางจะให้หนูไป defend ในส่วนที่หนูไม่สามารถ defend ได้หนูทำไม่ได้หรอก
อืม
หนูก็ต้องพูดเฉพาะในส่วนที่หนูรู้อะไรก็เข้าใจแต่ความเคารพนับถือมันเหมือนเดิมไม่ได้เป็นอะไรหนูยังเห็นเขาเป็นพี่ชายเหมือนเดิมเพราะหนูรู้สึกว่าการเป็นหนี้มันเป็นเรื่องปกตินะถ้าสมมติว่าอันนี้ก้อนนี้มันเป็นเงินส่วนตัวระหว่างการไม่ได้เกี่ยวกับเงินบริจาคเงินอะไรแต่ถ้ามันไปเกี่ยวข้องหนูว่าพี่เขาก็ มีความเป็น ผู้ใหญ่มากพอที่เขาก็จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้หนูแค่รู้สึกแค่นั้น
จริงๆเขามีความ
เขามีความหนักใจไหมครับ
กังวลไหม
ไม่นะเพราะว่าล่าสุดหมายว่าพี่ปองเขาก็มีทีมทนายทีมอะไรของเขาเนาะล่าสุดเขาก็ไปที่ สอบสวนกลางแล้วเขาไปพบท่านผู้กองธรที่ลงกรณีวัดไร่ขิงนั่นแหละ
อะฮะ
เอาเห็นถ่ายรูปด้วยกันแล้วเอามาลงก็ไปเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเอาเอกสารหลักฐานไปยื่นแสดงความบริสุทธิ์แล้วว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นเงินวัดคิดว่าเป็นเงินหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อน่าจะมีเงินเขาอ้างว่าอย่างนี้
อย่าง
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนมองว่าพระกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถทำเงินได้
เยอะ
ขนาดนั้น
การมองว่าพระเป็นอาชีพไม่ผิดแต่อาชีพของพระคือเป็นภิกษุคุณเป็นภิกษุคุณอยู่โดยที่คุณไม่ต้องทำงานคุณอยู่ได้คนให้ข้าวให้น้ำคุณฉันได้แต่หมายความว่าคุณก็ต้องปฏิบัติอยู่ในกรอบของความเป็นภิกษุคือในอาชีพของความเป็นภิกษุของความเป็นนักบวชคุณไปทำอาชีพเกินกว่านี้ไม่ได้คุณเป็นพระแล้วคุณไปทำอาชีพอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมไปหลอกลวงไปอะไรอย่างเงี้ยไปฟอกเงินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะไปยักยอกก็ไม่ได้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA Facebook Top DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ